ถึงพูดว่า practice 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 แล้วก็ซ้อมนะครับ ซ้อมจนเกิดทักษะ ซ้อมจนเกิดความสามารถเนาะเราอาจจะไม่มีพรสวรรค์แต่เรามีพรแสวงเหมือนกับ โรนัลโดนะครับ นักบอลนะครับเราอาจจะไม่ใช่เมสซี่เราอาจจะไม่ใช่เนย์มาร์ แต่เราเป็นโรนัลโดที่ซ้อมแล้วเราก็เก่งขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นความเชี่ยวชาญจึงเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าในโลกยุคนี้เป็นโลกแห่งการแข่งขัน เราต้องพัฒนาตนเองอย่างตลอดเวลาและก็ต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นสถานประกอบการหรือ เรื่องของการทำงานในปัจจุบันนี้มีการแข่งขันกันสูง skill เราต้องมากขึ้นนะครับ จึงจะต้องมี multi-skill มี skill เพียงอย่างเดียวคงจะไม่ได้แล้วล่ะทีนี้ ต้องมีความรู้อย่างมากมายและก็หลากหลาย แล้วต้องลึกซึ้งด้วยนะครับ สมัยก่อนบอกว่ารู้อย่างเดียวรู้ให้ลึกซึ้ง แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วครับ ต้องรู้มากแล้วก็รู้หลายอย่าง เพราะฉะนั้นในการอบรม 30 ชั่วโมง 5 วันนี้นะครับ ตั้งแต่วัน 1 ถึงที่ 5 ก็ขอให้พวกเราตั้งใจให้เต็มที่นะครับ สอบถามข้อมูลจากท่านวิทยากรนะครับ ในเรื่องตรงประเด็นต่างๆ ที่สงสัยหรืออะไรยังไงมา ก็ สัญลักษณ์ยกมือแล้วก็สอบถามก็ได้นะครับ ก็คงจะไม่รบกวนเวลาของท่านวิทยากรและก็ผู้เข้ารับฝึกอบรมมาก ก็ขอให้ทุกท่าน นะครับ ตั้งใจฝึกอบรม แล้วก็ได้รับความรู้จากท่านวิทยากร นะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการฝึกอบรม เดี๋ยวช่วงการปิดฝึกอบรมคงจะได้เจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่าน วิทยากรท่านอาจารย์เอกลินปางมงคลนะครับ ที่ให้ความกรุณาช่วยมาเป็นวิทยากร ฝึกอบรมให้กับเรา ก็ในโอกาสหน้าหวังว่าจะได้มาช่วยเราอีกนะครับ ช่วยพัฒนา พวกเรานะครับ ต้องบอกว่าพวกเราเนาะ คือเพื่อที่จะเข้าไปสู่ในโลกของการทำงาน หรือ เข้าไปสู่ในโลกของการแข่งขันได้มากขึ้นนะครับ ก็โอกาสนี้ให้ทุกคนประสบความสำเร็จและก็ความโชคดีนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับในนามผู้เข้ารับการฝึกอบรมนะครับผมขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒนาฝีมือแรงงานเป็นอย่างสูงนะครับผมที่ท่านได้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมโครงการศูนย์ฝึกอบรมความเป็นเลิศด้านเทคโนโลยีชั้นสูงการฝึกยกระดับนะครับผมหลักสูตรการใช้โปรแกรม Microsoft Excel ขั้นสูงในวันนี้นะครับผมเพื่อเป็นการขอบคุณท่านผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒนาฝีมือแรงงานครับผมก็ขอขอบคุณ มาณโอกาสนี้นะครับผมขอบคุณครับ ครับเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของพิธีการนะครับผมในส่วนของการเปิดการฝึกอบรมในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอกราบเรียนเชิญนะครับผมทาง อาจารย์เอกลินนะครับผมเข้าสู่กระบวนการฝึกอบรมต่อเนื่องเลยนะครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับอาจจะสิ้นกระบวนการเปิดไปแล้วเนาะเราก็มาต่อกันเลยเนาะ เมื่อกี้นะครับอยู่ที่หน้านี้นะครับ การวิเคราะห์ข้อมูลทันทีนะครับ ผมนะครับในส่วนของในมีบริษัทเนาะมีข้อมูลอยู่บริษัทขนาดนี้มีประเภทมียอดขายไตรมาส1 2 3เนี่ยนะครับถ้าผมมียอดขายสัก10หรือ100ไตรมาสก็สามารถวิเคราะห์ได้แป๊บเดียวนะครับวิธีทำง่ายๆครับกด Ctrl A คุมนะครับคุมไปเลยนะครับแล้วสังเกตนะฮะสังเกตมุมขวาล่างมันจะมีตัวนี้อยู่ นี่เห็นไหมครับมีตัวนี้อยู่ ตัวนี้อยู่ครับ นะฮะ ใหม่เนาะ Ctrl A ปุ๊บ นี่ตรงนี้เขาเรียกเขาเอามาคือ Quick Analysis หรือ Ctrl Q คีย์ลัดคือ Ctrl Q นะครับลองกดดูซิครับมันจะมีอะไรเกิดขึ้นเห็นไหมครับมันจะมีคำว่า formatting รูปแบบ นะครับเห็นไหม data bar มีสีนะครับ icon set icon set